สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้มีหลายประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสของตลาดหุ้นไทยที่จะขึ้นไปแตะ หนึ่งพันแปดร้อย จุดในปีหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงใครที่ชอบรถยนต์นะคะวันนี้เรามี ห้า นวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตมาฝากกันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเริ่มต้นด้วยนวัตกรรมจากพ่อกันก่อนนะคะโดยทางด้านของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะได้จัดนิทรรศการนวัตกรรมจากพ่อขึ้นนะคะเพื่อเป็นการแสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระองค์นะคะได้ทรงทุ่มเทพระวรกายรวมถึงพระราชหฤทัยในการทรงงานหนักเพื่อคนไทยมาโดยตลอดเพื่อให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราจะไปติดตามนวัตกรรมจากพ่อนี้พร้อมกันกับคุณปิยพงษ์คำมีสว่างค่ะ
นิทรรศการนวัตกรรมจากพ่อเป็นนิทรรศการที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระองค์ทรงใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสร้างสรรค์พัฒนาประเทศไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี จนพระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมไทยครับ นิทรรศการนวัตกรรมจากพ่อได้แบ่งการจัดแสดงออกเป็นสี่ด้านด้วยกัน ได้แก่ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้านดินและน้ำ ด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาคน รวมถึงโซนพิเศษที่เป็นโครงการที่หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีน้อมนำมาประยุกต์พัฒนา เช่นโครงการบริหารจัดการน้ำ โครงการเอทานอล และการพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูง เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้นำตัวอย่างโครงการในพระราชดำริมาจัดแสดง เช่นโครงการฝนหลวงที่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในกระบวนการเหนี่ยวนำไอน้ำในบรรยากาศให้กลั่นตัวเป็นละอองน้ำ เมื่อละอองน้ำรวมตัวกันหนาแน่นจะเกิดเป็นเมฆ จากนั้นกระตุ้นให้เมฆมารวมตัวกันหนาแน่นจนเกิดเป็นฝน
ไฮไลท์นะครับส่วนหนึ่งเราอยากจะให้ประชาชนได้รับรู้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้รับ การถวายพระสมัญญานามเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย โดยเรามีการจัดวันนวัตกรรมแห่งชาติทุกๆปีในวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ รวมทั้งมีการถวายพระสมัญญานามอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย แทนที่เราจะนำเสนอนะครับผลลัพธ์ของโครงการต่างๆในพระราชดำริทั่วไปซึ่งคนรับรู้รับทราบอยู่แล้วเราอยากให้คนทั่วไปได้รับรู้ว่า พัฒนาการของโครงการต่างๆโดยใช้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งที่เราได้พบได้เห็นตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาอย่างไร
ขณะเดียวกัน นายวิรชัย โรยนรินทร์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพลังงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ยังได้กล่าวถึงการน้อมนำเอาหลักการพัฒนานวัตกรรม ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ มาปรับใช้ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมต่อยอดสู่ชีวิตจริง โดยมองว่าการที่เราจะสร้างสรรค์นวัตกรรมได้นั้น จะต้องศึกษาสิ่งนั้นให้เกิดความชำนาญรู้แจ้ง แล้วจึงนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการสมดุลนั่นเองนะครับคือสมดุลเนี่ยหมายความว่าเราต้องประมาณตนเองว่าเรามีความรู้แค่นี้เราจะต้องทำแค่นี้ต่อยอดขึ้นไปเป็นลำดับขั้นเป็นลำดับขั้นจนรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว พัฒนาจนเป็นนวัตกรรมของเราเองเพื่อความเหมาะสมต่อประเทศต่อการใช้งานในประเทศไทยเรา
ภายในงานนิทรรศการนวัตกรรมจากพ่อ ยังมีเกมให้ผู้ชมงานได้ทดลองเล่น เช่นเกมแกล้งดิน ที่จะทำให้ได้เรียนรู้แนวทางการทรงงานของพระองค์ โดยผู้เล่นจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปชมงานนิทรรศการได้จนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ณ ลานอีเดน สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สมาร์ทบิท เศรษฐกิจติดจอ รายงาน